สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ คิดถึงกันไหม ไม่เจอหลายวันเลยเนาะ อืม ก็คิดถึงทุกคนนะคะ แต่พอดีว่า เอ่อ หักโหมงานไปนิดนึงนะคะ ช่วงนี้พอดีน้องเขาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็แลกเวรเนาะ แลกไปแลกมาก็เลยเหมือนแบบอยู่ติดๆกันเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไรค่ะ ชีวิตต้องสู้เนาะ อืม แล้วก็มันก็เลยเพลียนะคะ อืม มันเพลียมันก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปทักทายเพื่อนๆเนาะ อืม วันนี้ก็รีบมาอัดก่อนที่จะเพลีย เอ่อ เมื่อวันก่อนค่ะ น่าจะเมื่อวาน อ่า น่าจะเมื่อวานนะคะ อ่า มีพี่คนหนึ่งนะคะที่รู้จักอะ เขาก็อยู่ๆเขาก็ ก็ไลน์มา เออ ก็โทรมาเนาะ เราก็จริงๆก็จำไม่ได้หรอกค่ะว่าเป็นใครเนาะ คือด้วยความที่ว่าเราทำงานหลาย หลายอย่าง <laughs> ก็เลยงงเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็รับสายเนาะ ปรากฏเป็น เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นพี่ที่เรียนแพทย์เนาะ ที่เขาอายุประมาณ ห้าสิบอัพแล้วอย่างเงี้ยเนาะ เออ ไปเจอกันตอนที่เจาะเลือดค่ะ ออกไปเจาะพาร์ทไทม์อะไรเสาร์อาทิตย์เนาะ ที่เราไม่มีเวรอะ ไป ไปเจอกันข้างนอกนะคะ แล้วก็ไปคุยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ขอคอนแทคไลน์กันไว้เนาะ อืม พี่เขาก็บอกว่า เปิ้ล พอดีว่าเขาไปรับพาร์ทไทม์เจาะเลือดใช่ไหม แต่เป็น เป็นประจำของโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ อ่า เป็น เป็นพาร์ทไทม์แต่เป็นพาร์ทไทม์ประจำ เออ ของโรงพยาบาลหนึ่งเนาะที่เขาไปออกหน่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่เปิ้ลเคยบอกไปเนาะว่าปกติแล้วนะคะ การออกหน่วยอะที่จะมีงานเจาะเลือดเยอะๆเนาะ จะเป็นช่วงตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปเนาะ จนถึงปลายปีประมาณหกเดือนนะคะ ที่แบบงานจะแบบเยอะมากเนาะ ที่สามารถที่จะแบบไปเอฟได้นะคะ อืม คือจริงๆตั้งแต่ต้นปีถึงกลางปีอ่ะก็มีนะคะ แต่มันน้อยนะคะ เออ โรงพยาบาลเขาก็จะมีทีมของเขาอยู่แล้วถูกไหม อืม ถ้าเขาไม่ไหวเขาค่อยแบบเพิ่มเนาะ ประมาณนั้น เราก็จะอยู่ในส่วนที่เพิ่ม เพิ่มเติมก็คือช่วง ช่วงกลางปีถึงปลายปีนะคะ อืม พี่คนนี้ก็ เอ่อ ก็เป็น เป็นพาร์ท พาร์ทไทม์เหมือนกันนะคะ เจาะเลือดเนาะ เออ แล้วแกก็ แกก็ย้ายที่อยู่ไปอยู่ข้างๆโรงพยาบาลนั่นเลยนะ เออ ใกล้ๆกันเนาะ แกจะได้ไม่ต้องเดินทางไกล แล้วก็ไม่มีรถนะคะ อืม อายุห้าสิบปี จริงๆก็ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีรถเนาะ ก็เดินทางกับโรงพยาบาลใช่ไหม เออ แกก็อยู่ได้ ก็คุยกันตอนแรกนึกว่าแกเป็นพยาบาลนะคะ เออ ก็เม้าท์มอยกันไปว่าแบบว่าพี่เป็นพยาบาล อ่า อยู่โรงพยาบาลไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เล่าอะไรเงี้ย แกก็บอกว่าไม่พี่เป็นเทคนิคการแพทย์นะอะไรอย่างเงี้ย บอกอ้าวเหรอคะ อ๋อ ก็เลยบอก โอ้ ดีจัง อะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็คุยกันเนาะ เพราะนานๆทีจะเจอเทคนิคการแพทย์ที่แบบ senior เนาะ แล้วก็ออกพาร์ทไทม์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพยาบาลเนาะ ก็ไล่ไลน์กันไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุยเรื่องนู้นนี่นั่นเนาะ อ่า วันนี้แกก็โทร เออ วันก่อนแกก็โทรมาหาว่า พอดีโรงพยาบาลที่เขา เขาจ้างแกเป็นประจำน่ะ อยู่ๆก็โทรมาบอกว่าตอนนี้ไม่มีงานให้แล้วนะคะ เออ เขาก็พูดอย่างงี้ <laughs> ก็แบบ หืม มันก็สะท้อนเนาะ บางทีเราก็สามารถเรียนรู้ประสบการณ์จากคนอื่นได้นะคะ ถ้าเราคิด คิดภาพว่าเราเป็นพี่คนนั้นเนาะ ซึ่งอายุ ห้าสิบ กว่าแล้วเงี้ย เป็นเทคนิคการแพทย์ที่มีใบประกอบด้วยเนาะ แต่คำถามก็คือว่า ใครจะรับทำงานน่ะ นึกออกไหม เออ แล้วแกก็แบบเครียดมากเลยว่าแบบ แล้วพี่จะทำยังไงดี อะไร เปิ้ลมีงานให้ไหม อะไร หางานให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ โอ้โห ยากเนาะ เออ กับแบบ เพราะเราอะเคยไปหางานแบบพาร์ทไทม์ที่โรงพยาบาลใช่ไหม อืม แล้วได้ คือ คือได้คำพูดที่บอกว่า อายุขนาดนี้แล้วมาทำอะไรที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มัน มันเจ็บจี๊ดเนาะ เออ ซึ่งตอนนั้นเราก็ ก็เพิ่งสี่สิบต้นๆเนาะ เออ คือแบบ แล้วพี่คนนี้ก็ห้าสิบกว่าแล้วอะ อืม โรงงานโรงพยาบาลนี่ต้องตัดไปแล้วเนาะ อืม ทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่า เราก็ อ่ะ ลองดูเนาะ เออ ก็ทักทายไปกับคลินิกที่เพื่อนรู้จักเนาะ ที่เพื่อนรู้จัก ที่เป็นเพื่อนเป็นหมอบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดคลินิกบ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่การแพทย์อะเนาะ ทักไป ทักไป เขาก็ไม่มีใคร ไม่มีใครรับเลยค่ะ เออ แต่ไม่ใช่ว่าเขามี เขาอยากได้คนแต่ไม่รับ ไม่ใช่ คือเขาไม่มีตำแหน่งเนาะ อ่า เขาไม่มีตำแหน่ง เขายังไม่มีแผนที่จะ ที่จะรับเทคนิคการแพทย์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย อืม ปรากฏว่าก็เลยเหมือนกับ เราก็แบบ อืม ทำยังไงดีอย่างเงี้ย ก็ ก็ช่วยพี่เขาอะเนาะ เพราะว่า คือชีวิตเขาก็ เขา เขาเคยมีครอบครัวนะคะ อ่า อันนี้ก็อาจจะ deep talk หน่อยเนาะ เขาเคยมีครอบครัว แล้วก็มีลูกคนหนึ่งเนาะ อืม แล้วก็หย่ากับสามีไปใช่ไหม ต่างคนต่างอยู่ แล้วก็เขาก็เลี้ยงลูกมา พอเลี้ยงลูกจนโตปุ๊บ ลูกแต่งงานเนาะ มีครอบครัวนะ แกก็ไปอยู่ด้วยใช่ไหม แต่ว่า ตาม อันนี้ตามคำบอกเล่าของ ของพี่เขาอะเนาะ เขาก็บอกว่า คือ แล้วลูกสาวแกก็มีลูก ก็คือมีหลานใช่ไหม อา แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะคะ เป็นแบบ อีลุงตุงนัง บัตรเครดิตด้วยนู่นนี่นั่นหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ซื้อบ้านด้วยใช่ไหม ทำให้แบบ เอ่อ เงินมันแบบไม่คล่องอะเนาะ อืม แล้วแกก็เครียดนะคะ อืม แกก็เป็นแบบ แบบออกเป็นซึมเศร้าด้วยอะเนาะ อืม แกก็เครียด แกก็อะไรอย่างเงี้ย จนเกิดอะไรขึ้นไม่ได้รู้นะคะ ก็ก็ปลีกตัวออกมาเลย อืม ก็คือออกมาจากจุดๆนั้น แล้วก็ออกมาทำงานหาเงินเอง เลี้ยงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็สะท้อนให้เห็นหลายๆอย่างเนาะ อืม เพราะว่าเปิ้ลเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าตอนที่ ตอนที่เขาจะต้องแต่งงานเนาะ จะต้องมีแฟน จะต้องมีครอบครัวเงี้ย คือไม่ได้มีกับเขาไง แล้วก็โดนกดดันมากนะคะ จากสังคมรอบข้าง <chuckles> ก็ยังงงว่าเขาได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรเนาะ <chuckles> พอ พอมีอาชีพมั่นคงแล้วก็จะหาซื้อบ้านซื้อรถถูกไหม ซื้อบ้านซื้อรถ มีครอบครัว มีลูก เงี้ย มัน มันเป็นแพทเทิร์นแบบนี้เนาะ เออ แล้วแบบเราก็ เขาก็ lost ตรงนั้นไปถูกไหม เออ ก็ ตอนนั้นให้เหตุผลกับพ่อแม่บอกว่า ป๊าป๊า ม้า แม่เนาะ ถ้าไม่ ถ้าลูกจะต้องไปมีครอบครัวเนี่ย ลูกจะต้องเลือกคนที่เขาดูแลลูกได้ ถูกไหม อืม ดูแลลูกได้ เพราะอะไร เพราะว่าเราอะดูแลพ่อแม่อยู่แล้ว ถูกไหม แต่ไม่ ไม่หมายถึงว่าเราเอาพ่อแม่ไปพ่วงนะ อ่า คือเราอะมีอาชีพของเราแล้วเราก็ดูแล ดูแลพ่อแม่เราอยู่แล้ว ถูกไหม อืม แต่คนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เขาก็ต้องมีพ่อแม่เขาดูแล ถูกไหม อืม ดังนั้นน่ะ ต่างคนต่างมีภาระ ถูกไหม เราก็ดูแลตัวเองให้ดีก่อน ถ้าจะเจอคนที่ดีก็คือว่าสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วอาจจะสามารถ support กันและกันได้ อย่างเงี้ยเนาะ ประมาณนี้เนาะ เออ พ่อกับแม่ก็เข้าใจนะคะ อืม แล้วเขาก็เห็นหลายๆ หลายๆครอบครัวเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเปิ้ลมี แล้วเปิ้ลเป็นคนแบบ ถ้าใส่ใจก็ใส่ใจทีเดียวใช่ไหม เปิ้ลมีความแบบ concentrate หมายถึงว่า มุ่งเป้ากับ กับครอบครัวตัวเองเนาะ จนแบบว่าไม่สามารถที่จะมาดูแลป๊าป๊าหม่าม้าได้เงี้ย ป๊าป๊าหม่าม้าโอเคไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็พูดประมาณนี้เนาะ เออ ซึ่งพ่อกับแม่เขาก็แบบนิ่งๆไปเนาะ อืม ก็ ก็เลยไม่ได้อะไรนะคะ อืม จนแบบเห็น เห็นพี่ชายใช่ไหม เออ พี่ชายเขาก็แต่งงานมีลูกเนาะ มีหลานให้เราใช่ไหม ก็ ก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ก็คือไม่ ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบ เพิ่มเติมหมายความว่า เขาก็ต้อง concentrate กับชีวิตครอบครัวเขาถูกไหม ดูแลภรรยา ดูแลลูกเขา ไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่หรอกค่ะ อืม เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ เปิ้ลก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า อืม เราต้องช่วยเขาแหละ ความรู้สึกข้างในอะนะ อืม เราก็เลย ก็เลยคิด คิดไปคิดมา ก็เลยคิดถึงน้องคนหนึ่งเนาะ ที่เขา เขาเป็นคนหาคนเจาะเลือดเป็นพาร์ทไทม์นะ อืม เป็นพาร์ทไทม์ แล้วเขาเป็นคนมีงานตลอดนะคะ มีงานตลอดทั้งปี อืม ที่แบบจัดสรรหาคนตลอดทั้งปี แล้วเรายิ่งเป็นเทคนิคการแพทย์เนาะ ที่เขาแบบต้องการตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่พูดถึงเรทอาจจะ อาจจะถูกหน่อย ถูกกว่าอันอื่นนะเนาะ เออ ก็ ก็ถามจริงๆก็ไม่ได้เป็นไรหรอกเนาะ เพราะเราใช้แรงทำงานเราไม่ได้ลงทุนอะไรถูกไหม อืม ก็เลยแนะนำเขาไปนะคะ ก็ สรุปเคสนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็ได้ contact กันเนาะ แล้วก็ น่าจะลอง try condition กันดูว่าโอเคไหม ไม่โอเคอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเนาะ เกี่ยวกับ เขาวงกต นะคะ ที่ ที่ ที่เราจะเข้าไปแล้วก็มันจะเป็นวนเวียนอยู่ในนั้นนะคะ เออ แล้วก็แบบหาทางออกยากเนาะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็คือมันต้องมาตั้งต้นที่ตัวเองอยู่ดีเนาะ อืม ก็วันนี้ก็มาส่งเพื่อนๆเข้านอนนะคะ เดี๋ยวอาจจะพูดถึงเขาวงกตลูกที่สองให้ฟังเนาะ ก็วันนี้ฟันตี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ